แผ่นรองเมาส์ Giffindex ผิวสัมผัส Micro Woven Fabric เป็นการทอเส้นใยผ้าด้วยความละเอียดสูงทำให้ควบคุมเมาส์ได้อย่างแม่นยำ ขนาดที่ใหญ่ถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรทำให้ลากเมาส์ได้ทั่วทั้งโต๊ะอย่างอิสระ โดยเฉพาะเวลาเล่นเกมในสถานการณ์ที่ต้องลากเมาส์อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ถ้าคุณใช้แผ่นรองเมาส์ที่เล็ก คุณอาจจะลากเมาส์ตกขอบของแผ่นรองเมาส์ได้ทำให้คุณอาจจะเล่นพลาดในจังหวะสำคัญ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของเกม แต่ถ้าคุณใช้แผ่นรองเมาส์ของ Giffindex ที่มีขนาดเทียบเท่าหน้าโต๊ะ คุณก็หมดกังวลกับปัญหาเลื่อนเมาส์ตกขอบไปได้เลย แผ่นรองเมาส์ Giffindex ใช้เทคโนโลยีป้องกันน้ำซึมเข้าไปที่เนื้อผ้า ช่วยป้องกันกลิ่นอับและคราบสกปรกได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเทน้ำลงบนแผ่นรองเมาส์ทั่วๆไป จะเห็นว่าคราบน้ำซึมเข้าไปในเนื้อผ้าได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเทน้ำลงบนแผ่นรองเมาส์ Giffindex น้ำจะกลิ้งเหมือนอยู่บนใบบอน ไม่ซึมลงเนื้อผ้า หมดกังวลเรื่องน้ำหกและคราบสกปรกบนแผ่นรองเมาส์ ยางกันลื่นด้านหลังของแผ่นรองเมาส์ Giffindex เราเลือกใช้ยางธรรมชาติที่มีคุณภาพในการผลิต ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนาน ไม่ลอก หลุด รุ่ย เหมือนยางสังเคราะห์ที่ไม่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้ Giffindex ยังเป็นผู้ผลิตแผ่นรองเมาส์ที่ได้รับการยอมรับจากแบรนด์เกมมิ่งเกียร์ชั้นนำที่ไว้วางใจให้เราเป็นผู้ผลิตแผ่นรองเมาส์ เราจึงรู้ว่าแผ่นรองเมาส์แบบไหนที่เหมาะกับ Gamer มากที่สุด และนี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ Giffindex รุ่น B sixty ที่ดีที่สุดสำหรับ Gamer